สวัสดีครับ แล้วก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้พักผ่อนกันได้ดีในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะฮะ เรื่องของอัปเดตในสัปดาห์นี้คงจะไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็จะลอง มันก็ไม่ได้เบาสมองหรอกกับเรื่องที่เตรียมไว้ <laughs> แต่ว่าก็จะมีอะไรไม่มากมายเท่าไหร่ก็แล้วกันนะฮะ อย่างเรื่องแรกเนี่ยก็คือเพิ่งอ่านเจอมาเลย Mattel นะฮะร่วมมือกับ Heinz เพื่อทำซอส barbecue เป็นซอสสีชมพูนะ ซึ่งมีความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น vegan mayo และซอส barbecue ผสมกันออกมาให้เป็นสีชมพู ของของสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงไทยนะ ของสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงไทย รู้สึกจะยังอยู่ที่อังกฤษเฉยๆ เพราะลอง search ดูแล้วก็ไปโผล่ที่หน้าเทสโก้หรือหน้าของ Heinz เองนั่นแหละ แล้วก็อยู่แค่ที่เกาะอังกฤษราคาเป็นปอนด์อยู่เท่าที่เห็นนะ ก็ยังยังยัง safe อยู่มั้งชาวไทยเราหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทำให้เรานึกถึงเรื่องเมื่อปี สอง ปีก่อนนะฮะมันก็คือเรื่องของ pink sauce ถ้าใครติดตามดราม่าบน TikTok เนี่ยก็จะรู้ว่ามีผู้หญิงคนนึงก็แล้วกันเหมือนบอกว่าเป็นตัวเองเป็นเชฟหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มาขายซอสสูตรตัวเองสีชมพู ซึ่งไปไปมาๆก็มีเรื่องเยอะฮะเพราะว่าเป็นซอสคิดค้นเองก็จริง แต่ว่าเขาก็คือทำเองด้วยมือ คือ handmade แหละแล้วงานซอสมันก็มีมันก็มีเครื่องปรุงต่างๆ ที่ยังไม่แบบว่าตรงลงตัวดี แล้วก็อาจจะยังเสียหาย แล้วก็เสียบูดเน่าเสียได้ระหว่างทาง ซึ่งก็ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ดราม่ากันไป ยกใหญ่ แต่ทีนี้เนี่ยเป็นของบริษัทใหญ่ก็คงโอเคแหละ ส่วนรสชาติเราบอกไม่ถูกว่ะ mayo กับ barbecue แถมเป็นวีแกนด้วย ไม่รู้ผสมยังไง ใครอยู่เกาะอังกฤษก็มาบอกได้นะ มาถึงเรื่องที่ สอง ที่ออกแนวเซอร์ไพรส์กันนิดหน่อยนะครับผม หลายคนอาจจะไม่ได้อินเท่าเรา แต่ว่าเราด้วยความที่รู้จักผู้ชายคนนี้มากับมีมก่อนนะฮะเขาคือสามีของคุณเซลินซอง เป็นคนที่กำกับเรื่อง Past Life ถ้าใครได้ดูมันเป็นหนังดราม่าความรักนิดๆหน่อยๆที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาอะไรอย่างนี้ หลายคนก็อิน หลายคนก็ว้าว หลายคนก็อาจจะไม่เท่าไหร่ เราเองยังไม่มีโอกาสได้ดู แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องที่ทำให้เรา ตกใจที่สุดก็คือเรื่องของคุณสามีเขานั่นแหละฮะ สามีเขาคือจัสติน ชื่ออะไรนะ จัสตินคริสเคสเหรอ เราเรียกชื่อไม่ถูก แต่ทีนี้เนี่ยพอเขาเป็นสามีของเซลินแล้ว เขาก็เอาไปเหมือนกับเขียนเกี่ยวกับเขาใน past life ด้วย อันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คืออดีตของเขาครับผม ถ้าใครแบบว่าอยู่บนเน็ตในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ก็จะรู้จักมีมที่ชื่อว่า Potion Seller นะฮะ Potion Seller กำกับแสดงและบันทึกโดยจัสตินเอง <laughs> แล้วไม่รู้ว่าใครจะอินเท่าเราป่ะ แต่เขาคือคนที่เหมือนกับทำ one shot skit บทเล็กๆ อะไรเงี้ยห้านาที สามนาที แล้วก็ลองโพสต์บน YouTube ดู ลองดูกันได้ครับ เป็นเป็นเป็นคนที่ improv เก่ง แต่นั่นแหละเขาใช้ความเล่น improv กับ photo booth อะไรนิดหน่อยตอนนั้น แล้วเขาก็บันทึกแล้วคนก็ชอบแล้วเขาก็ดัง แล้วก็เลยมาเขียนหนังสือมาทำอะไรต่อจนรู้ทีว่าก็เนี่ยกลายเป็นสามีของเซลินซองแล้วก็มีส่วนในฮอลลีวูดค่อนข้างเยอะเลย เอาล่ะก็มาที่เรื่องสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วกันเนาะพอดี กำลังถ่าย TikTok อยู่แล้วมาเจอกับคลิปเสียงคลิปหนึ่งที่เขาเอามาแชร์กัน แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อยู่ไม่น้อยมันไม่ได้ดังในฝั่งบ้านเราเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะดังแค่บางส่วนในอเมริกาด้วยนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด ไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรเนาะเป็นข่าวเมื่อยาวนานมาแล้ว แต่ว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ในเชิงของสุขภาพจิตก็แล้วกัน ฉะนั้นก็เตือนไว้ก่อนก็แล้วกันสำหรับคนที่อาจจะดิ่งหรืออะไรนิดหน่อยก็เตรียมใจไว้นิดนึง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่พูดถึงคนสุขภาพจิตเสื่อมเสียกันนิดหน่อยเนาะพูดไม่ถูกเลย สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยช่วงช่วงประมาณโอเคเดือนสิงหาแล้วกันเดือนสิงหาของ สองพันสิบแปด หลังจากเดือนนั้นไม่นานถ้าเกิดใครรู้จักมีมสกายคิงนะฮะ ก็อาจจะรู้จักเรื่องนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของชายที่ชื่อว่าริชาร์ดรัสเซลนะครับชายคนนี้ก็เป็น พนักงานเครื่องบินบริษัทสายการบินละกันที่แห่งหนึ่งในซีแอตเทิลถ้าจะไม่ผิดจากในที่เขียนตรงนี้นะฮะก็ตำแหน่งเขาเหมือนกับว่าลากเครื่องบินเข้าลงจอดอะไรเฉยๆทำงานอยู่สนามบิน ground สักอย่างนั่นแหละ แล้วก็วันนั้นน่ะเขาก็ ขโมยเครื่องบินไปลำหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปบินโลดโผนเล่น โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการขับเครื่องบินมากนัก หลังจากนั้นเขาก็ landing แบบ ไม่ปลอดภัยอะลงไปกลางป่าแล้วก็เสียชีวิตกับเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะก็ดูจากการพูดที่รวบรัดไปหน่อยอืมแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำให้สื่อและคนจำนวนมากออกมาสนใจกัน เพราะว่าตัวริชาร์ดเองเนี่ยเขาดูเป็นคนปกตินะจากการให้สัมภาษณ์ของคนที่รู้จักแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาเป็นคนปกติดูเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ มนุษยสัมพันธ์ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่แล้วพอเสียงจาก บันทึกเนี่ยการสนทนาระหว่างเขากับ Air Control น่ะเข้ามาทำให้ทุกคนรู้สึกว่าคนเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ที่หน้าตาเสนอมาก็ได้เนาะก็เป็นเรื่องของสุขภาพจิตที่ตอนนี้กำลังอยากให้มี awareness มากขึ้นทางสื่อแล้วก็โซเชียลมีเดียก็ไม่ให้ความสนใจกับเรื่องของบันทึกเสียงที่เก็บได้มาจากเหตุการณ์นี้เนาะซึ่งเขาก็เราขอแปลมาให้สักหน่อยก็แล้วกันอาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆแต่ก็ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ลองลองไปตามหาอ่านกันเองหรือว่าลองไปหาว่ามีใครยังแชร์ข้อความเสียงตรงนี้ก็แล้วกันแต่หลักก็คือว่า เขาพูดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่จู่ๆก็ เพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองอาจจะแหลกสลายไปสักพักแล้วแล้วก็อาจจะมีอะไรที่ไม่โอเคมีน็อตหลุดบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้เพิ่งมารู้ตัวแล้วก็อาจจะ ต้องขอโทษกับทุกคนที่เขาทำให้มีปัญหาด้วยหรือว่าคนที่ทำให้ไม่สบายใจจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วเขาก็นั่นแหละพยายามหาทาง landing โดยที่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นน้อยที่สุดมีมีมีความน่าประทับใจนิดหน่อยที่ว่าเขาก็ทำแบบเครื่องม้วนตัวแล้วก็รอดมาได้รอบหนึ่งจนจนเขาก็ต้องไปลงที่อื่นที่มันแบบไม่ใช่พื้นน้ำอะเนาะแน่นอนว่าการขโมยเครื่องบินในใน น่านฟ้าอเมริกาเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรเนาะเพราะว่าเขาก็มีปัญหามาแต่ก่อนช่วง ไนน์ อีเลฟเว่น ก็เลยมีเครื่องบินเจ็ตมาติดตามตัวด้วยแล้วก็แน่นอนพอเป็นอย่างนี้ทหารมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนของหน่วยงานที่เขาป้องกันบ้านเมืองอ่ะเกี่ยวข้องปุ๊บเขาก็รู้ตัวเดียวว่าการถูกจับไปจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาอยากเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอืมก็ก็จบตรงนี้ดีกว่าแต่ก่อนจะจบอย่างที่บอกเขาก็มี การเล่นเครื่องบินแบบว่าอยากจะลองผาดโผนอะไรสักอย่างดูหน่อยด้วยความที่ตัวเองก็เหมือนกับเล่นเกมพวกน่าจะเป็น Flight Simulator อะไรอย่างงี้มาก่อนละมั้งแล้วก็มี พยายามขึ้นไปดูไปลักจำวิธีการใช้เครื่องบินมาบ้างแล้วก็เอามาโลดโผนกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ตัวเองจะ นั่นแหละหม่งโลกไปก่อนเราก็ให้รายละเอียดมากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ที่หวังว่าจะไม่ให้ทุกคนเรียกว่าไงอ่ะเป็นห่วงเขามากมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะกระทบต่อใครบางคนที่เพิ่งนึกออกได้แล้วก็ไม่อยากให้เอาไปเป็นตัวอย่างเนาะ เพราะว่ามันก็ก็มีผลกับหลายคนนะเครื่องบินหนึ่งเครื่องเสียไปแล้วก็ยังโชคดีที่เป็นแค่คนคนเดียวแล้วเขาก็เหมือนกับรู้ตัวดีว่าตัวเองทำอะไรไม่ถูกอยู่ มันก็คงเป็นช่วงสุดท้ายที่เขาแบบ เผลอหลุดไปนิดนึงอะเนาะคนเราก็เกิดขึ้นกันได้ฉะนั้นในยุคปีนี้ที่ที่เรื่องของสุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ใครมีอะไรก็พยายามพูดคุยกับทุกคนก็แล้วกันด้วยความที่บอร์ดของตัวตัวรัสเซลเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าดำดำหนึ่งอะไรอย่างที่บอกเขาเพื่อนร่วมงานเขาก็มองเขาเป็นคนดี ประวัติชีวิตเขาก็ไม่ได้แย่เขาเป็นเหมือนกับเด็กนักเรียนดีเด่นมีกีฬายอดเยี่ยมแล้วก็ทำตัวแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้มีทางไหนที่แบบว่าเขาจะไปดำหนึ่งหรือว่าไปเล่นยาไปทำอะไรเลยก็คือใช้ชีวิตปกติสุข แต่ก็อาจจะมีแค่เรื่องที่ว่าเพื่อนเขาให้ให้ความสนใจอย่างหนึ่งคือการที่เขาเป็นนักกีฬาเขาดันเป็นนักกีฬาฟุตบอล อเมริกันฟุตบอลเนาะก็จะมีหนังเรื่องหนึ่งที่พูดถึง เบื้องหลังว่า จริงๆกีฬาเนี้ยมันก็ทำให้มีผลกระทบต่อเรื่องของสมองด้วยทำให้ใจเขาจะไม่นิ่งก็ได้นั่นก็เป็นข้อสันนิษฐานจากเพื่อนก็แล้วกันส่วนคนอื่นเขาไม่รู้ภรรยาเขาก็ไม่รู้รู้แค่ว่าก็ตั้งแต่เจอกันแล้วก็แต่งงานกันเขาก็ support มาดีตั้งแต่เรื่องย้ายบ้านเรื่องการทำร้านทำอะไรที่มาจบลงที่งานสนามบินได้ก็เพราะว่าอยากให้ภรรยาอยู่กับครอบครัวใกล้ๆกันเนาะก็นั่นแหละดูเป็นคนที่ปกติดูเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่รักเพื่อนเป็นคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ในที่สุดเขาก็ หลุดแล้วก็ขโมยเครื่องบินไปเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ก็อยากให้ทุกคน ดูแลตัวเองดีๆกันนะครับผมก็เป็นเรื่องนึงที่อยากเอามาแชร์ด้วยความที่หลายคนหรือบางคนตอนนี้อาจจะมีมรสุมชีวิตอยู่หรือเปล่าไม่รู้ก็อยากให้ฟังว่ามีคนหนึ่งก็เจอมาแล้ว เขาจะได้ happy ในช่วงสุดท้ายแต่ก็มันเป็นช่วงสุดท้ายที่ไม่ควรมานะเพราะว่าเขายังมีครอบครัวและเขายังหนุ่มๆอยู่ ใครที่ยังแบบยังเด็กๆและยังมีความเครียดมีอะไรก็ช่วยกันแบ่งเบาตัวเองนะฮะอย่าเก็บไว้แค่ในหัว มีอะไรลองปรึกษามีอะไรลองหา consultant หรือว่า therapy ดูก็ได้นะอืมก็อาจจะเป็นเรื่องที่หนักหน่อยสำหรับบางคน แต่อยากมาแชร์ด้วยความที่น่าสนใจตรงตรงที่เขาสารภาพออกมาเนี่ยแหละแล้วก็มีประวัติที่ที่ไม่ได้เสื่อมเสียอะไร แต่ก็เกิดขึ้นอย่างนี้เนาะโอเค ก็เป็นทั้งหมดที่เราเอามาอัปเดตให้สำหรับสัปดาห์นี้แล้วกันมีน้อยหน่อยเพิ่งกลับมาจาก เที่ยวจากเหมือนหลายๆคนนั่นแหละกลับบ้านไปหรือว่าไปต่างจังหวัดกันเนาะโอเคประมาณนี้แหละบ๊ายบาย